ทุกวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีรำวงแตรวงกลองยาว เสียงจะไม่จางหายเลย เพราะนั้นทำให้รู้ว่าที่วัดสะตือเราเนี่ยมีคนมาแก้บนกันเยอะมาก โดยเฉพาะคนที่อยากจะเลื่อนยศเป็นสถานที่ที่ ใช้ในการเกษตรของคนในพื้นที่ พร้อมทั้งยังส่งน้ำไปที่กรุงเทพมหานครด้วยกั้นแม่น้ำป่าสักนะครับที่จะผ่านน้ำไปที่กรุงเทพเราได้จากการเผานะครับเป็นการเผาเนาะจาก เขาเรียกว่าของที่มันมีในชุมชนเนี่ยนะครับ เราเอามาแปรรูปทำเป็นไข่เค็ม
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสูงวัยวาไรตี้กับสาระความรู้ที่จะช่วยออกแบบชีวิตให้กับพี่ๆวัยเก๋าทั้งในเรื่องของสุขภาพ การวางแผนการเงิน กฎหมายน่ารู้รวมไปถึงการรู้เท่าทันเทคโนโลยีค่ะ เริ่มต้นรายการวันนี้ค่ะ พาออกแบบเส้นทางการท่องเที่ยวที่เหมาะกับพี่ๆวัยเก๋าอยู่ไม่ไกลกรุงเทพมหานครอยู่กันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ จะมีที่ไหนน่าสนใจบ้าง ตามไปชมพร้อมกันในช่วงเก๋ายกก๊วนค่ะ เก๋ายกก๊วน ในช่วงเก๋ายกก๊วนวันนี้ค่ะพาพี่ๆวัยเก๋าออกมาท่องเที่ยวเรียนรู้ที่ชุมชนเล็กๆค่ะ ที่นี่มีแม่น้ำป่าสักไหลผ่าน มีเส้นทางรถไฟ รวมถึงมีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ที่นี่คือตำบลท่าหลวงอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
คือในของอำเภอท่าเรือเรานะครับ เรามีแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับ แล้วก็เชิงประวัติศาสตร์เหมาะสำหรับทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะกลุ่มวัยเก๋าครับ ที่จะสามารถที่จะมามูหรือมาเส้นทางท่องเที่ยวที่มันค่อนข้างจะสะดวกสบายนะครับ ที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าสะพานเชื่อมบุญเป็นสะพานเชื่อมบุญระหว่างวัดไก่จ้นมาวัดสะตือ ซึ่งวัดสะตือเนี่ยเราจะมีรถรางบริการนักท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ซึ่งมันสะดวกในการไปท่องเที่ยวในพื้นที่ของเราครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยเราก็ยังมีเขาเรียกว่ามีประวัติศาสตร์นะครับ อย่างเช่นเขื่อนพระราม6นะครับเขื่อนแห่งแรกของประเทศไทย สร้างในสมัยรัชกาลที่6นะครับ มีวัดสะตือนะครับซึ่งถือว่าเป็นวัดของประจำอำเภอท่าเรือเรา ซึ่งสมเด็จโตเนี่ยพรหมรังสีถือกำเนิดที่นี่นะครับ ท่านเลยสร้างพระนอนองค์ใหญ่เป็นสัญลักษณ์ว่าท่านถือกำเนิดที่นี่นะครับ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีรำวงแตรวงกลองยาว เสียงจะไม่จางหายเลย เพราะนั้นทำให้รู้ว่าที่วัดสะตือเราเนี่ยมีคนมาแก้บนกันเยอะมาก โดยเฉพาะคนที่อยากจะเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งให้ใหญ่โตขึ้น จะต้องมาบนหลวงพ่อโตวัดสะตือของเราครับ ถ้ารู้ท่องเที่ยวครึ่งวันหรือ1วันนะครับทางวัดสตือเรามีรถรางบริการนะครับก็จะมาวัดสตือนะครับมาไหว้พระนอนองค์ใหญ่นะครับแล้วก็มาวัดไก่จ้นฝั่งนู้นนะครับซึ่งภายในอุโบสถเนี่ยจะมีรูปวาดของในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จพระราชินีเสด็จพระเทพนะครับซึ่งท่านเสด็จพระดำเนินมาที่วัดไก่จ้นเราครับมีเขื่อนพระราม 6 เขื่อนแห่งแรกของประเทศไทยนะครับมีวัดรามพงศาวาสซึ่งมีเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะครับประดิษฐานอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็ยังมีวัดบึงลัทธิวันซึ่งเป็นอันซีนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเรามีสวนกล้วยไม้นะครับที่ส่งออกต่างประเทศแล้วก็มีที่บ้านผมนะครับบ้านสวนกะลำบีนะครับแล้วก็บ้านผาคาเฟ่ซึ่งเป็นคาเฟ่เล็กๆริมแม่น้ำป่าสักไว้บริการทุกท่านนะครับแล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับผู้ที่สนใจที่จะปลูกผักปลอดสารพิษด้วยครับ
เราอยู่กับอีกหนึ่งวัยเก๋านะคะ ผู้นำชมรมผู้สูงอายุอบตท่าหลวงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่นาคนะคะ
ครับผม
โอ้ขออนุญาตเรียกพี่เลยนะคะเพราะวันนี้โอ้โหเมื่อสักครู่นี้เจ๋าจริงๆเลยค่ะวัยนี้ยังแบบแข็งแรงมากเลยนะคะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
เรารวมกลุ่มการทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ก็มีงานประดิษฐ์งานกองยาวแล้วก็ พวกงานเกษตรต่างๆครับ
ค่ะเรารวมกลุ่มกันได้ยังไงอะคะ
ก็ พอดีที่อบตมีโรงเรียนผู้สูงอายุขึ้นแล้วก็ มีวิทยากรมาสอนการ ตีกลองยาวและก็ประดิษฐ์ต่างๆครับ
อ๋อเราก็เลยได้มีกิจกรรมดีๆ เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์
ครับผม
เรียกว่าวัยนี้นี่ไม่เหงาเลย
ไม่เหงาครับ
อันนี้คืออยู่ใน ชุมชนทั้งหมดเลยไหมคะ
ครับผมครับ
ค่ะ แล้วอย่างที่มาของกองยาว อันนี้มีเสน่ห์แล้วก็มีความเชื่อมโยงกับชุมชนยังไงบ้างคะ
อ๋อพอดีว่าชุมชนนี้ปกติจะมีกลองยาวเป็นประเพณีเก่าอยู่แล้วครับมีบรรเลงกันมานานแล้วครับแล้วก็
ค่ะ
ทางชมรมก็เลยอยากจะพัฒนาแล้วก็ มาส่งเสริมเพิ่มเติมขึ้นมาครับ
ค่ะพอเราได้มารวมกลุ่มกันแบบนี้แล้ว เราเห็นความสำคัญของผู้สูงอายุในชุมชน เราได้พัฒนาศักยภาพของผู้สูงอายุ เป็นยังไงบ้างคะประโยชน์ที่เขาได้รับกันในชุมชน
อ๋อรู้สึกว่าทุกคนมีความสุขครับแล้วก็สนุกสนานแล้วก็ดำรงชีวิตอย่าง มีความสุขมากๆครับ
ค่ะก็มีความสุขเพิ่มมากขึ้นและที่สำคัญค่ะยังแบ่งปันความสุขให้กับพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ได้มาร่วมกิจกรรมกัน เดี๋ยวเราไปเริ่มกองยาวพร้อมกันเลยค่ะ ทำบุญเสริมสิริมงคลเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปค่ะเราจะเดินทางท่องเที่ยวในชุมชนตามเส้นทางค่ะ นั่งรถรางกันไปแบบนี้สบายไหมคะ สบายเลยนะไม่ต้องเดินนะคะ แล้วก็ได้ชมวิถีชีวิตของคนในชุมชนไปด้วยนะคะ ข้างๆก็จะเป็นบ้านเรือนของคนในชุมชนนะคะ แล้วก็ที่เราจะไปจุดต่อไปค่ะ ก็คือมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์นะคะ ถือว่าเป็นเขื่อนแห่งแรกของประเทศไทยเดี๋ยวพาไปชมกันค่ะ
เขื่อนพระราม 6นี่คือเขื่อนแห่งแรกของประเทศไทยนะครับสร้างในสมัยรัชกาลที่ 6 จะครบ 100 ปีแล้วนะครับเป็นปู่แล้วครับตอนนี้นะครับใช้เวลาก่อสร้างเนี่ย10 ปี สมัยก่อน 10 ปีเลยนะครับแล้วก็เป็นสถานที่ที่ ใช้ในการเกษตรของคนในพื้นที่พร้อมทั้งยังส่งน้ำไปที่กรุงเทพมหานครด้วยกั้นแม่น้ำป่าสักนะครับที่จะผ่านน้ำไปที่กรุงเทพจากคลองระพีพัฒน์แล้วก็ลงไปที่แม่น้ำเจ้าพระยาที่อยุธยาเรานะครับ
วิวสวยมากๆจากตรงนี้
วิวสวยนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าสกายวอล์กแล้วใครอยากเดินดูสกายวอล์กก็เดินบนสันเขื่อนของเขื่อนพระราม 6เราได้และที่สำคัญนะครับก็ยังมีปลาหน้าเขื่อน ปลาหน้าเขื่อน
ปลาหน้าเขื่อน
นั่นคือของเขื่อนพระราม 6 เราเนี่ยนะครับค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์
ค่ะ
และอร่อยมาก
ได้เที่ยวชมวิถีชีวิตแล้วเราเห็นความสมบูรณ์ของพื้นที่นะคะ เพราะที่นี่เนี่ยมีพื้นที่การเกษตร และการทำประมงพื้นบ้านเป็นอาชีพของคนในชุมชนค่ะ ตรงนี้จึงเป็นอีกหนึ่งฐานการเรียนรู้เรียกว่าเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะ ที่มีการแปรรูปจากวัตถุดิบในชุมชน รวมถึงมีการรวมกลุ่มกันของคนในชุมชน เพื่อจัดตั้งเป็นวิสาหกิจจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวตามเข้าไปชมกันค่ะ
ที่นี่เป็นศูนย์ทางด้าน การปลูกผักปลอดสารพิษนะครับแล้วก็มีการแปรรูปจากเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ในชุมชนยกตัวอย่างเช่นนะครับปลาตะเพียนที่เราได้มาจากหน้าเขื่อนพระราม
ปลอดสารพิษ ค่ะ ค่ะ
6ของเรา
ที่เราไปมาเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ
ใช่ที่เราไปมาสักครู่นี้นะครับก็คือเราเอาปลาหน้าเขื่อนมาแปรรูปทำเป็นปลาส้มนะครับเป็นการถนอมอาหารด้วยแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วยนะครับแล้วก็ยังจะมีอันนี้
ค่ะ ค่ะ
ขนมนะครับที่อื่นอาจจะเรียกไข่หงส์ที่นี่เรียกขนมไข่เหี้ยนะครับ
ค่ะ <laughs>
ลองลิ้มชิมรสกันนะมีไส้นะครับ
มีไส้เป็นไส้อะไรคะ
แล้ว มีไส้ถั่วนะครับ
ค่ะ
ลองกินได้นะครับแล้วก็เป็นสินค้าโอท็อป
อ่า
ของตำบลด้วย
ค่ะ
และอันนี้คือไข่เค็มนะครับมีทั้งไข่เค็มใบโอชานะครับนี่ครับ
นี่ ค่ะ
ไข่เค็มใบโอชานะครับเราได้จากการเผานะครับเป็นการเผาเนาะจาก
อืม
เขาเรียกว่าของที่มันมีในชุมชนเนี่ยนะครับเราเอามาแปรรูปทำเป็นไข่เค็มนะครับแล้วก็ไข่เค็มพอกสมุนไพร
ค่ะ
วันนี้เราจะมีให้ทุกคนได้รับประทานครับ
เรียกว่าเป็นเส้นทางทั้งเส้นทางการท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้
ครับ
ได้ทั้งบุญได้ทั้งความสุขกลับไปด้วยนะคะและที่สำคัญนี่เลยค่ะมีผลิตภัณฑ์ชุมชนต่างๆให้เราติดไม้ติดมือเป็นของฝากกลับไปด้วย
ได้ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณกำนันบีมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวต้องชิมสักนิดหนึ่งนะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
ให้พี่ๆชิมเลย
ชิมได้เลยนะครับ
เก๋ายกก๊วน ชวนเที่ยวตำบลท่าหลวง เย้
ทำให้เขาได้รับประสบการณ์ของการเยียวยาจากธรรมชาติ บางคนได้ไปอยู่ในพื้นที่ธรรมชาติ ได้เฝ้ามองใบไม้ร่วงหล่น เขาก็เกิดความเข้าใจว่าชีวิตนี้เกิดขึ้นมา แล้วก็ต้องคืนสู่ธรรมชาติในวันหนึ่ง เขาได้เห็นถึงธรรมชาติที่มีความเป็นประโยชน์ ไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นคนทั่วไปอาจจะมองว่าเป็นสิ่งไร้ค่า อาจจะเป็นแค่ดอกหญ้า หรือว่าเศษใบไม้บนพื้นดิน แต่เขากลับเห็นว่าอ้อมันเป็นกระบวนการทางธรรมชาติของชีวิตนี่นะทำให้เขาเกิดความเข้าใจชีวิตค่ะ การได้อยู่กับธรรมชาติค่ะ จะเรียกคืนพลังชีวิต ชวนให้เราเห็นว่าเราและธรรมชาติเนี่ยอยู่ด้วยกันตลอดเลย ไม่มีใครทิ้งใคร แล้วก็เรามีพื้นที่ที่เป็นของตัวเอง บนโลกใบนี้ เรามีคุณค่าในแบบของเราเอง เราสามารถที่จะอยู่ร่วมกับผู้คน อยู่ร่วมกับธรรมชาติได้ด้วยความสุข สวัสดีวันศุกร์ ไม่ว่าวันนี้จะเป็นวันอะไร เราสามารถแชร์ความสุขกันได้ในทุกๆวัน ดิฉันนางสาวธนาพรตระกูลดิษฐ์นักวิชาการป่าไม้ชำนาญการจากสำนักเศรษฐกิจการป่าไม้กรมป่าไม้และ Forest Therapy Guide ค่ะ การอาบป่าคืออะไรแล้วเราจะได้อะไรจากการอาบป่าบ้างเนาะหลายๆคนอาจจะเคยเห็นการอาบป่าตามสื่อบทความหรือสื่อวิดีโอต่างๆนะคะ เราก็จะคุ้นเคยกับคำว่าชิรินโยกุเนาะซึ่งเป็นภาษาญี่ปุ่น การอาบป่าเนี่ยเกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นนะคะ เป็นต้นกำเนิดของการอาบป่า ชินรินแปลว่าป่าเนาะแล้วก็โยกุแปลว่าอาบ เวลาเรานึกถึงการอาบป่าเนี่ยคนญี่ปุ่นเวลาเขาอาบน้ำเนี่ยค่ะเขาก็จะค่อยๆหย่อนตัวลงไปแช่ในอ่างน้ำเนาะนี่วิธีการอาบน้ำของคนญี่ปุ่น ทีนี้ มิ้นก็จะลองเทียบเคียงรูปแบบการอาบน้ำแบบไทยๆแล้วก็เทียบเคียงกับภาพเวลาที่เราเข้าไปอาบป่านะคะ เราลองนึกถึงเวลาที่เราเข้าไปในห้องน้ำค่ะ เรานึก เวลาเราเหนื่อยล้าเราต้องการความสบายกาย เราก็จะเข้าไปในห้องน้ำเนาะเราลองนึกภาพว่าพอเราเปิดห้องน้ำเข้าไป เราปิดประตูห้องน้ำ เราค่อยๆถอดเสื้อผ้าออก เราค่อยๆเปิดน้ำรับรู้สัมผัสของน้ำได้กลิ่นสบู่ หรือว่าได้รสชาติของยาสีฟัน เราลองนึกถึงบรรยากาศตอนที่เราอาบน้ำว่าเรารู้สึกมีความผ่อนคลายสบายใจแบบไหน การอาบป่าก็คล้ายๆกับการที่เราเนี่ยนำพาตัวเองเข้าไปในพื้นที่ที่เรารู้สึกผ่อนคลายสบายใจแล้วก็ปลอดภัยค่ะ แล้วก็เราจะค่อยๆเปิดการรับรู้ของเราว่าตอนเนี้ย พื้นที่รอบๆตัวเราเนี่ยเรามองเห็นอะไร เราได้ยินเสียงอะไรเสียงธรรมชาติ เสียงนก เสียงลม เราได้สัมผัสอะไร ได้สัมผัสต้นไม้ ใบหญ้า ดอกไม้ หรือพื้นดิน เราได้กลิ่นอะไรในป่า ถ้าเกิดในพื้นที่ป่าตรงนั้นเป็นพื้นที่ป่าที่เราคุ้นเคย เราอาจจะมีโอกาสได้ชิมรสของผลไม้ป่า เพื่อให้เราได้กระตุ้นประสาทสัมผัสในส่วนของการรับรส ภาพรวมของการอาบป่าคือการนำพาตัวเองเข้าไปในสภาวะที่ผ่อนคลาย ไม่ต้องรีบร้อนไปไหน อยู่ช้าๆ อยู่กับตัวเอง กับธรรมชาติ อยู่ท่ามกลางความสงบในพื้นป่าค่ะ ทีนี้ความแตกต่างระหว่างการอาบน้ำกับการอาบป่า เห็นภาพง่ายๆเลยเนาะ เวลาที่เราอาบน้ำเนี่ย เราก็จะเชื่อมโยงกับธรรมชาติทางอ้อมแล้วกัน เพราะว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เราใช้ในห้องน้ำเนี่ย ล้วนแล้วจะเป็นแต่ผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปมาแล้ว แต่ว่าการอาบป่าเนี่ยจะนำพาให้เรากลับไปเชื่อมโยงกับต้นตอของทรัพยากรธรรมชาติ เราจะได้สัมผัสน้ำ สัมผัสดิน สัมผัสอากาศ สัมผัสต้นไม้ที่เป็นธรรมชาติในพื้นที่ป่าค่ะ การอาบป่าเนี่ยมีประโยชน์ทั้งทางร่างกายและจิตใจ เพราะว่าเวลาที่เราเข้าไปอยู่ในธรรมชาติด้วยความผ่อนคลายเนี่ย มันจะมีการกระตุ้นระบบประสาทส่วนผ่อนคลายเนาะ ชื่อเล่นของระบบประสาทนี้ก็คือระบบประสาทพาราซิมพาเทติกนะคะ การที่เรากระตุ้นให้ระบบประสาทนี้ทำงาน หมายความว่าทำให้ร่างกายและจิตใจของเราเนี่ยอยู่ในสภาวะผ่อนคลาย เวลาที่เราใช้ชีวิตประจำวัน หรือเราทำงานมีความเครียดจากการเรียนกับการทำงานเนี่ยค่ะ มันเป็นการกระตุ้นระบบประสาทอีกรูปแบบหนึ่ง ที่ทำให้เราจะต้องตั้งใจลงมือทำโฟกัสเนาะ ดังนั้นการอาบป่าเนี่ยจะชวนให้เรา balance ชีวิตของเราด้วยระบบประสาทส่วนผ่อนคลาย เราอาจจะค่อยๆถอดรองเท้า เดินบนพื้นดิน พื้นหญ้า 10-15 นาทีก็ได้ ปล่อยใจให้เดินเตะๆไปเรื่อยๆก็ได้ ไม่ต้องมีจุดหมายอะไร หรือลองสังเกตธรรมชาติที่อยู่รอบๆข้าง สิ่งที่เรามองเห็น เสียงที่เราได้ยิน กลิ่นที่เราได้กลิ่น หรือถ้าเราอยากจะทักทายกับธรรมชาติรอบตัวเรา เราก็สามารถที่จะใช้การสัมผัสในการทักทายเขาได้ บางทีเราก็อาจจะลอง สัมผัสไปที่กลีบดอกไม้ หรือน้ำค้างบนยอดหญ้า แล้วก็ลองอยู่ตรงนั้นสักครู่หนึ่งอะค่ะ แล้วลองสังเกตดูว่าตอนนั้นใจเราเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมอย่างกระชับที่เราสามารถจะเห็นภาพการอาบป่าได้ในรูปแบบง่ายๆค่ะ ตอนเนี้ยการอาบป่าเนี่ย โทนของการอาบป่าเนาะเขาเรียกว่ามูดของการอาบป่าละกันทุกคนจะเข้าใจว่ามันเหมือนคล้ายๆกับเป็นการไปนั่งสมาธิในป่าเนาะซึ่งหลายๆคนก็ทำในรูปแบบนั้นได้เหมือนกัน หมายความว่าในมิติหนึ่งการอาบป่าเหมือนกันที่เราได้ภาวนาอยู่กับธรรมชาติไปอยู่ในความสงบผ่อนคลายได้ แต่เราลองมองไปซิว่าในแต่ละช่วงวัยเนี่ยก็อาจจะต้องการรูปแบบการเข้าถึงธรรมชาติที่แตกต่างกัน ถ้าในวัยเด็กและวัยรุ่นเราอาจจะต้องการความสนุก ความเพลิดเพลิน เราก็สามารถที่จะแอดกิจกรรมที่สร้างสรรค์ได้ค่ะ อย่างเช่น ตามล่าหาใบไม้หลากสีในป่า เพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้รู้สึก enjoy กับการใช้เวลาอยู่ในป่า หรือการสร้างบ้านต้นไม้อย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าเป็นผู้วัยผู้ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ต้องการความผ่อนคลาย ต้องการความสงบ สิ่งที่เราชวนทำง่ายๆเลยก็คือชวนไปงีบหลับในป่า แค่ปูผ้าปูเสื่อแล้วก็นั่งนอนสบายๆ อันนี้ก็เป็นรูปแบบของการพักผ่อนคลายเนาะ แล้วก็ล่าสุดมิ้นได้มีโอกาสได้ลอง นำเอาแนวคิดของการอาบป่าเนี่ยค่ะไปเชื่อมโยงกับเรื่องของการใคร่ครวญความตายเนาะเราก็ได้รับความร่วมมือจากชุมชนกรุณาอุบลนะคะ ก็อยู่ภายใต้กลุ่ม Peaceful Death ที่ทำงานเรื่องความตายพูดได้เนาะเราลองเอาเครื่องมือของการอาบป่า แล้วก็เครื่องมือของการใคร่ครวญความตายที่เป็นไพ่ไขชีวิต แล้วก็สมุดเบาใจเนี่ยเข้ามาผนวกรวมในกระบวนการ เข้าไปอยู่กับธรรมชาติด้วยการอาบป่า ผลที่เกิดขึ้นก็คือเราได้พี่ๆวัยเก๋าจำนวนหนึ่งเลย10กว่าคนเลย ที่มาเข้าร่วมกิจกรรม แล้วก็เราได้มีกระบวนการที่ชวนให้เขาเนี่ยค่อยๆเดินเตร็ดเตร่ในพื้นที่ป่า เพื่อสัมผัสถึงความปลอดภัย เขาสามารถที่จะไว้วางใจพื้นที่ป่าแห่งนี้ได้ ว่าเขาสามารถจะไปนั่งไปนอนไปเดินเล่นได้ บนพื้นฐานของความปลอดภัยสบายใจ หลังจากนั้นเราก็จะมีการแนะนำเครื่องมือ โดยการใช้ไพ่ไขชีวิตก็จะมีคำถามที่ชวนให้เขาใคร่ครวญถึงชีวิตที่มีอยู่ การวางแผนเรื่องการดูแลสุขภาพ หรือว่าหากถ้าฉันจะตายเนี่ย ฉันมีความกังวลอะไร ฉันอยากที่จะทำอะไรก่อนตาย ก็จะมีชุดคำถามประมาณนี้ให้เราได้ใคร่ครวญร่วมกันนะคะ แล้วก็ตัวไฮไลท์ของกิจกรรมในครั้งนี้ก็คือว่าเราจะเปิดโอกาสให้พี่ๆวัยเก๋าเนี่ยได้เข้าไปใช้เวลาในพื้นที่ธรรมชาติที่ตัวเองเลือก สามารถไปหาจุดที่เขารู้สึกผ่อนคลายและปลอดภัยได้ และเขาจะได้นำสมุดเบาใจ ซึ่งเป็นเหมือนพินัยกรรมชีวิตเนี่ยค่ะ เข้าไปเขียนในพื้นที่ธรรมชาติ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหลายๆคนรู้สึกผ่อนคลาย ค่อยๆใคร่ครวญคำถามที่อยู่ในสมุดเบาใจ แล้วก็ได้ทบทวนตัวเอง หรือบางคนก็ได้รับสัญญาณจากธรรมชาติในการที่จะวางแผนการตาย และถ้าหากเราจะจากโลกนี้ไป มีสิ่งใดที่เราอยากจะให้คนที่อยู่ต่อไปเนี่ยทำให้บ้าง ก็จะเป็นคอนเซปต์ประมาณนี้ค่ะ ที่เอาเรื่องของธรรมชาติกับความตายมาทำงานร่วมกัน ที่เจอที่อุบลล่าสุดเนาะเนื่องจากเราเป็นคอนเซปต์ที่นำเรื่องของการอาบป่ามาผนวกกับเรื่องของการใคร่ครวญชีวิตและความตายนะคะ ส่วนใหญ่ ที่พี่ๆวัยเก๋าที่สนใจเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งเป็นพี่ๆที่เป็นบุคลากรด้านสุขภาพ ที่ทำเรื่องของการดูแลแบบประคับประคอง แล้วก็นักจิตวิทยา และอีกส่วนหนึ่งเนี่ย มีความสนใจในการใคร่ครวญชีวิตอยู่แล้ว ก็เลยสนใจเข้ามาร่วมกิจกรรม อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นผู้ดูแลผู้ป่วยค่ะที่บ้าน แล้วก็สำหรับบางคนเนี่ยตัวเองก็มีโรคประจำตัว มีอาการป่วยด้วย ดังนั้น กระบวนการที่ทำให้เขาได้มาผ่อนคลายในธรรมชาติเนี่ยทำให้เขาได้รับประสบการณ์ของการเยียวยาจากธรรมชาติ บางคนได้ไปอยู่ในพื้นที่ธรรมชาติ ได้เฝ้ามองใบไม้ร่วงหล่น เขาก็เกิดความเข้าใจว่าชีวิตนี้เกิดขึ้นมา แล้วก็ต้องคืนสู่ธรรมชาติในวันหนึ่ง เขาได้เห็นถึงธรรมชาติที่มีความเป็นประโยชน์ ไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นคนทั่วไปอาจจะมองว่าเป็นสิ่งไร้ค่า อาจจะเป็นแค่ดอกหญ้า หรือว่าเศษใบไม้บนพื้นดิน แต่เขากลับเห็นว่าอ้อมันเป็นกระบวนการทางธรรมชาติของชีวิตนี่นะทำให้เขาเกิดความเข้าใจชีวิตค่ะ แล้วก็เรื่องของการ วางแผนชีวิต หรือว่าการเตรียมตัวตายเนี่ยเป็นเรื่องที่เรียกว่าผู้สูงอายุ หรือว่าพี่ๆวัยเก๋าบางคนเนี่ยอาจจะ ยังไม่ รู้สึกสบายใจในการที่จะนึกถึง หรือมีคนมาชวนคุยเรื่องนี้เขาอาจจะมีความกลัวหรือกังวล ดังนั้นตัวกระบวนการที่ชวนให้เขาได้อยู่กับธรรมชาติเนี่ย พอเขาเกิดความเข้าใจในชีวิตและธรรมชาติขึ้นมาเนี่ยเขาก็เกิดความสะดวกหรือสะดวกสบายใจมากขึ้น ในการที่จะทบทวนเรื่องนี้กับตัวเขาเอง แล้วก็หลายๆคนบอกว่า ตอนแรกคิดว่าเรื่องของความตายหรือการเตรียมตัวตายหรือการเขียนพินัยกรรมชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องไกลตัว เพราะว่าวันนี้ฉันยังแข็งแรงอยู่ ฉันคงยังไม่ต้องรีบร้อนทำอะไร แต่การได้เข้ากระบวนการนี้การอาบป่าบวกกับการทำงานเรื่องการใคร่ครวญชีวิตเนี่ยทำให้เขารู้ว่า เวลาที่มีอยู่เนี่ยมันมีค่านะ ดังนั้นอยากจะทำอะไร อยากจะคุยอะไรกับใคร อยากจะบอกอะไรกับใคร หรือว่าใจเรามีความปรารถนาอยากจะทำอะไรในชีวิตนี้ เขาก็รู้สึกว่ามันน่าจะถึงเวลาแล้วแหละที่เขาจะได้ทำในสิ่งที่เขาต้องการ แล้วก็มีความสุขกับชีวิตในปัจจุบันค่ะ จากที่เราอาบป่ามาเนาะตอนนี้เราน่าจะอาบป่ามาประมาณสัก 5-6 ปีแล้ว สิ่งที่เราได้กับตัวเองเลยก็คือว่าก็เห็นความเปลี่ยนแปลงภายในตัวเองค่ะ อันดับแรกคือเรายอมรับตัวเองได้ ว่าบางวันเราก็มีความน่ารัก บางวันเราก็ไม่น่ารักเนาะเวลาเรายอมรับธรรมชาติในตัวเองได้เนี่ยมันทำให้เราสามารถยอมรับธรรมชาติของคนรอบข้างได้ว่า วันนี้เขาอาจจะน่ารัก วันนี้เขาอาจจะไม่น่ารัก และความไม่น่ารักเนี่ยบางทีมันก็เกิดขึ้นมาจาก เรียกว่า ความต้องการบางอย่างมันไม่ได้รับการตอบสนองเนาะดังนั้นมันก็เป็นหนทางที่เราจะค่อยๆเฝ้าสังเกตทั้งตัวเราแล้วก็คนรอบข้าง ในขณะเดียวกันเรามีความสุขง่ายขึ้น เพราะว่าเราได้ฝึกการใช้ประสาทสัมผัสในการมองเห็นได้ยิน ได้กลิ่น ได้สัมผัสธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเรา เรารู้สึกว่าใจเราสงบมากขึ้น แล้วก็เวลาที่เราใช้ชีวิตเนี่ยเรารู้สึกเรามีความมั่นคงภายในมากขึ้น อันนี้เป็นสิ่งที่เราค่อยๆเติบโตกับงานอาบป่า แล้วเราก็สามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างรู้คุณค่า และมีความสุขไปพร้อมกันได้ แล้ววันหนึ่งหากที่เราจะต้องจากไป มันก็คือการที่เรากลับคืนสู่ธรรมชาติ ซึ่งกระบวนการตรงนี้ ตัวมิ้นเองที่ได้ทำการอาบป่าให้กับผู้คนที่หลากหลายเนี่ย มันมีความสำคัญมากๆเลยที่มันจะทำให้แต่ละคนเนี่ยรู้สึกได้ว่าธรรมชาติคือเพื่อนใกล้ตัว แล้วสิ่งสะท้อนที่เรารู้สึกว่ามันมีคุณค่ามากๆสำหรับเราก็คือว่าบางคนบอกเราว่า เขาไม่รู้สึกเหงาเลย แม้ว่าเขาจะอยู่ตรงนั้นคนเดียว เขารู้สึกได้ว่าเขามีเพื่อนเต็มไปหมดเลย ซึ่งจริงๆแล้วมันสะท้อนถึงสิ่งที่สังคมกำลังต้องการมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวัยเด็ก วัยรุ่น หรือวัยเก๋า เราล้วนมี ภาวะทางใจบางอย่าง เช่นความเหงา ความโดดเดี่ยว หรือความรู้สึกว่าเราไม่เชื่อมโยงกับอะไรเลยในโลกใบนี้ หรือไม่รู้สึกถึงคุณค่าในตัวเอง การได้อยู่กับธรรมชาติค่ะ จะเรียกคืนพลังชีวิต ชวนให้เราเห็นว่าเราและธรรมชาติเนี่ยอยู่ด้วยกันตลอดเลย ไม่มีใครทิ้งใคร แล้วก็เรามีพื้นที่ที่เป็นของตัวเอง บนโลกใบนี้ เรามีคุณค่าในแบบของเราเอง เราสามารถที่จะอยู่ร่วมกับผู้คน อยู่ร่วมกับธรรมชาติได้ด้วยความสุข จริงๆเราอาจจะเริ่มจากสิ่งเรียบง่ายก่อนได้เลยค่ะ อาจจะลองถามใจตัวเองก่อนว่า ณ ตอนนี้ มีพื้นที่ตรงไหน ในบ้านของเราก็ได้นะ มุมไหนในบ้านก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเวลาเรา รู้สึกเหนื่อยล้าหรือไม่โอเค เราชอบพาตัวเองไปอยู่ตรงนั้น อาจจะเป็นพื้นที่ธรรมชาติหรือไม่ใช่ก็ได้นะ ลองพาตัวเองไปตรงนั้นก่อนได้ค่ะ แล้วก็ ลองนั่งอยู่ตรงนั้น หรือจะนอนอยู่ตรงนั้นสักพักหนึ่งก็ได้ ผ่อนคลายร่างกายอย่างเต็มที่ ถ้ารู้สึกว่าอยากจะหลับก็ลองหลับไปเลยได้ค่ะ แล้วก็ถ้าพี่ๆวัยเก๋ารู้สึกว่าอยากจะ เล่นกับธรรมชาติเนาะ ถ้าเรารู้สึกว่าพอเราได้เห็นพื้นที่ธรรมชาติแล้วหัวใจของความเป็นเด็กของเราเนี่ย มันความรู้สึกของความเป็นเด็กมันผุดขึ้นมาเนี่ย มิ้นอยากให้ลองตามเสียงหัวใจไปเนาะ เขาอาจจะอยากชวนให้เราไปเล่นกับดอกไม้ เขาอาจจะอยากชวนให้เราลองถอดรองเท้าแล้วก็เดินบนพื้นหญ้าดู หรือเขาอาจจะอยากให้เรา ลองไปพูดคุยกับต้นไม้ก็ได้นะ ดังนั้นหลายๆคนอาจจะมองว่าความคิดเหล่านี้มันดู ไม่ make sense น่ะ มันแบบตลกอ่ะ มันแปลกๆอ่ะ อยากให้ลองดูค่ะ แล้วก็พื้นที่ปลอดภัยที่สุด ถ้าเราจะได้ลองสิ่งเหล่านี้อ่ะ ก็คือการที่เป็นพื้นที่ที่เราเนี่ยจะได้อยู่กับตัวเองจริงๆ ลองไปคนเดียวก่อน ว่าตอนที่เราไปคนเดียวเนี่ยเรารู้สึกยังไง แต่ถ้าสำหรับพี่ๆท่านไหนที่รู้สึกว่ายังกังวลกับการที่จะออกไปในพื้นที่ธรรมชาติคนเดียว หรือการอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นคนเดียวค่ะ เราสามารถที่จะชวนใครสักคนที่เราไว้วางใจ อาจจะชวนไปปิกนิก ชวนไปนั่งกินชาด้วยกัน แล้วก็นั่งพูดคุยกัน ก็ได้เช่นเดียวกัน ลองหากิจกรรมที่เราชอบค่ะ อย่างง่ายที่สุดคือพาตัวเองไปอยู่ในพื้นที่ธรรมชาติก่อน แล้วก็หลังจากนั้นเราค่อยๆเรียนรู้สัมผัสเนาะเราอาจจะเริ่มจากสิ่งที่เรามองเห็นก่อนวันนี้เราเห็นอะไรอยู่รอบๆตัวเราให้เรารู้สึกไว้วางใจในสถานที่นั้นก่อนก็ได้เราลองดูเวลาซิว่าถ้าเราออกมาในพื้นที่ธรรมชาติตรงบ้านของเราตรงนี้ในเวลาเช้าเสียงของธรรมชาติในเวลาเช้าเป็นยังไงเสียงนกที่ออกหากินจอกแจกจอแจแล้วถ้าเวลาเย็นล่ะเราได้ยินเสียงเหมือนหรือต่างกันแบบไหนแสงของธรรมชาติยามเช้ากับยามเย็นก็แตกต่างกันมิ้นอยากให้ลองทดลองด้วยความสนุกสนานว่าเอ้ยเช้านี้อยากจะพาตัวเองไปนั่งสบายๆที่มุมโปรดของเราก็ได้อันนี้อยากลองให้พี่ๆลองหามุมนั้นดูแล้วก็ทำในสิ่งที่เราชอบค่ะถ้าเราชอบที่จะกินขนมหรือว่าจิบชาเราก็ทำสิ่งนั้นได้ในพื้นที่นั้นถ้าเราชอบที่จะเขียนหนังสืออ่านหนังสือหรือทำงานศิลปะ ก็ทำได้เช่นเดียวกัน องค์ประกอบสำคัญของการอาบป่าก็คือว่าอยากให้เราได้พาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นจริงๆอยู่กับ บรรยากาศสบายๆอยู่กับสภาวะกายใจของเราที่สบายๆไม่รีบเร่งไปไหน ไม่มีจุดหมายไม่มีเป้าหมายอะไรต้องพิชิตเราแค่อยู่ตรงนั้นแล้วก็เปิดตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราซึมซับถึงบรรยากาศที่อยู่รอบๆนั้นและสุดท้ายถ้าเราสามารถแบ่งปันสิ่งที่เกิดขึ้นภายในตัวเราไม่ว่าจะเป็นความคิดความรู้สึกหรือความเข้าใจบางอย่างในชีวิตที่เกิดขึ้น อาจจะแบ่งปันออกมาเป็นเรื่องเล่าเล่าให้เพื่อนเราฟังหรืออาจจะแบ่งปันออกมาเป็นงานศิลปะสักชิ้นหรือเป็นการจัดดอกไม้การถ่ายรูปเพื่อแบ่งปันให้เพื่อนๆของเราเนี่ยได้รับรู้ถึงความสัมพันธ์ที่เรามีกับธรรมชาติพลังที่เราได้รับจากธรรมชาติก็จะเป็นการส่งต่อความสุขให้กับพี่ๆวัยเก๋าเพื่อนๆวัยเก๋าของเราได้ในทุกๆวันค่ะ
และทั้งหมดนี้คือสาระความรู้ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ ผ่านทาง www.altv.tv รวมถึงอีกหนึ่งช่องทางค่ะ ผ่านทาง Facebook Fanpage ALTV ช่อง 4 วันนี้หมดเวลาของเราแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ